สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะฮะก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับที่ตอนนี้ทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะฮะก็ได้มีประกาศนะครับ 23 รายชื่อนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ 2025 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วยรายชื่อดังต่อไปนี้เลยนะครับเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็มีณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ดชมพัฒน์บุญเลิศพัทยายูไนเต็ดสรวัตรโพสมันสงขลา FC นะครับไปต่อกันที่ตำแหน่งกองหลังนะครับประกอบไปด้วยพัทรพลศึกษากิจสุโขทัย FC พลเอกมณีกรพีทีประจวบ FC อรรถพลแสงทองนครปฐมยูไนเต็ดชนพัฒน์บัวพันธ์ BG ปทุมยูไนเต็ดพิชิตชัยเสียงกระโทกโปลิศเทโร FC วิชั่นอินอารามทูแบงคอกยูไนเต็ดสำหรับวิชั่นนี่ก็เป็นนักเตะที่เป็นดาวดังนะครับของเทพคริสเตียนนะฮะที่ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลนักเรียนจตุรมิตรอยู่ด้วยนะครับรวมถึงทีมแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะส่วนคนอื่นๆนะครับก็มีชื่อของวาริชชูทองครับจาก BG ปทุมยูไนเต็ดชานนท์ธรรมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับกองกลางครับก็มีชัยพลอดทนสุโขทัย FC สิทธาบุญล่าจากการท่าเรือ FC ยศกรนาฏสิทธิ์ขอนแก่นยูไนเต็ดคาคณาคำยกเมืองทองยูไนเต็ดธนกิจโชติเมืองปลักนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเสกสรรราตรีจากระยอง FC นะครับไปดูกันที่ตำแหน่งกองหน้ากันบ้างนะฮะก็มีชื่อของสิทธิภพวันดีชลบุรี FC ชวันวิทย์แซ่เล้าพรามแบงคอกอิคาสันหลนพีทีประจวบ FC ธนาวุฒิโพชัยหนองบัวพิชยะ FC ยศกรบุรพาหูกลางยูไนเต็ดนะครับจากประเทศสิงคโปร์และชินเงินผู้ตันหยงจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับสำหรับฟุตบอลชายชุดนี้นะฮะก็อยู่ในกลุ่ม A นะครับร่วมสายกับกัมพูชาและติมอร์เลสเตนะครับซึ่งก็มีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้นะฮะนัดแรกนะครับไทยจะประเดิมสนามนะครับพบกับติมอร์เลสเตนะฮะวันที่3ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับและนัดที่2นะครับไทยพบกัมพูชาวันที่11ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับหากไทยผ่านเข้ารอบนะครับก็จะลงเล่นรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะในวันที่15และ18ธันวาคม2518ต่อไปนะครับก็เชิญชวนนะฮะแฟนบอลไทยทุกท่านนะครับร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับในการคว้าเหรียญทองซีเกมส์ฟุตบอลชายให้สำเร็จนะครับเพื่อเป็นการประกาศศักดาทวงศักดิ์ศรีอาเซียนกลับคืนมาให้กับทีมชาติไทยวงการฟุตบอลไทยอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ก็ขอขอบคุณนะครับรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ